สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย SwingingTrader ก็มาพบกับนักลงทุนเช่นเคย กับการสรุปสถานการณ์ภาพรวมตลาดประจำสัปดาห์ ซึ่งนักลงทุนสามารถอ่านบทความของผมได้ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า swinging trader dot com นะครับ ในนี้ผมก็จะมีการสรุปสถานการณ์ภาพรวมทุกๆอาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังมีพวกบทความต่างๆ การใช้งานโปรแกรม eFin Stock Pickup eFin Trade Plus ต่างๆ เนี่ย ก็อยู่ในเว็บไซต์ swinging trader dot com เหมือนกัน แต่ว่าถ้านักลงทุนอยากติดตามอ่านการวิเคราะห์ หุ้นทุกๆวัน นักลงทุนสามารถเข้าไปใน Facebook Fanpage ที่ชื่อว่า SwingingTrader นี้ได้นะครับ สำหรับไฟล์วิดีโอตัวนี้ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปใน Channel ของ YouTube ที่ชื่อว่า SwingingTrader นักลงทุนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามของผมได้นะครับ ในนี้ก็จะมีการสรุปสถานการณ์ภาพรวมตลาด มีบทความต่างๆที่ผมทำเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วก็ พวกที่ผมไปออกไลฟ์ต่างๆ ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนก็แล้วแต่ผมจะเอามาอัปโหลดวิดีโออยู่ใน YouTube ตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นักลงทุนสามารถติดตามผมได้ สำหรับสถานการณ์ภาพรวมตลาดในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เซ็ตก็ปิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สี่ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสอง จุดนะครับ หรือปรับตัวลดลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ย Short Index Future อยู่ประมาณเกือบ เก้าพัน สัญญา และทุกๆปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนในประเทศ หรือ Prop Trade แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยยังขายสุทธิในตลาดหุ้นอยู่ คนที่ซื้อสุทธิในตลาดหุ้น แล้วก็ long สุทธิในตลาด Index Future ในสัดส่วนที่เยอะก็เป็นนักลงทุนรายย่อย นะครับสำหรับภาพรวมตลาดทั้งอาทิตย์เลย นักลงทุนจะเห็นว่า ต่างชาติเนี่ยเขายังซื้อสุทธิอยู่ในระดับประมาณ สองพัน ล้านบาท แต่สังเกตข้อมูลตรงนี้ครับ ก็คือต่างชาติเนี่ยเขา short สุทธิในตลาด Index Future อยู่ที่ประมาณเกือบ สามหมื่น สัญญา ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ คนที่ long สุทธิในตลาด Index Future เยอะไม่แพ้กันก็คือนักลงทุนรายย่อยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สัญญา นะครับ ตอนนี้กองทุนก็ยังขายเยอะอยู่ที่ประมาณ สามพัน สัญญา แต่ long Index Future อยู่ประมาณ เจ็ดพัน สัญญานะครับ ข้อมูลตัวนี้บอกอะไรเรา บอกว่า ในอนาคตเนี่ยต่างชาติเขายังมีมุมมองเชิงลบในตลาดหุ้นบ้านเรา เขาเลยไป short Index Future อยู่นะครับ ข้อมูลตรงนี้นักลงทุนสามารถดูจากไหน ดูได้จาก template ที่ชื่อว่า Set Flow หรือนักลงทุนสามารถกด Alternate เอฟ เจ็ด ในโปรแกรม eFin Stock Pickup ก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยผมเอามาแค่เฉพาะของข้อมูลของต่างชาติให้เห็นนะ คือเส้นสีเขียว แต่ถ้านักลงทุนเปิดโปรแกรมหรือเปิด template ตัวนี้ในโปรแกรมเนี่ยจะเห็นเส้นสีชมพูด้วย ก็คืออันนั้นจะเป็นข้อมูลของสถาบันในประเทศนะครับ จะเห็นว่า ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติเขายังซื้อสุทธิมากกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สามสิบห้า วันทำการหรือเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบห้า นะครับ อยู่นะ แต่ว่าเขา short สุทธิในตลาด Index Future เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สามสิบห้า วันทำการที่ผ่านมา แปลว่ามุมมองในอนาคตอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าต่างชาติเขายังมองอนาคตไม่ดี แล้วข้อมูลที่น่าสนใจอันนี้ผมทำเป็น Excel ให้นักลงทุนได้เห็นเลยนะครับว่าในรอบ เก้า วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยตรงเนี้ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขา short มาตลอด เก้า วันต่อเนื่องเลยนะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สัญญาเยอะนะครับ คนที่ long Index Future ในรอบ เก้า วันนี้ก็คือนักลงทุนรายย่อยนั่นเองคือประมาณ สามหมื่น แล้วก็นักลงทุนหรือกองทุนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นสัญญานั่นเอง แปลว่าในอนาคตภาพรวมเนี่ยไม่น่าจะดี นักลงทุนต่างชาติเขาถึง short สุทธิในตลาด Index Future นั่นเองนะครับ ข้อมูลหรือปัจจัยอื่นๆที่มาสนับสนุนก็คือเรื่องของค่าเงินบาทกับตัวราคาน้ำมัน เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะ คือค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ในสถานะคืออ่อนค่านะครับ หรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ ยี่สิบห้า วันทำการที่ผ่านมา ก็แต่ยังคงทรงๆตัวนะ แต่เริ่มมีแนวโน้มอ่อนค่า แปลว่าเงินที่เขา short เนี่ยอาจจะไหลออกนะครับ ออกจากตลาดหุ้นหรือ อ่า โทษครับ ออกจากประเทศไทย ค่าเงินบาทเลยอ่อนค่านั่นเอง แล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือราคาน้ำมันไนเม็ก ตอนนี้ปรับตัวกลับมาเป็นแนวโน้มขาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้บอกนักลงทุนไปแล้วว่า เฮ้ย ราคาน้ำมันในเมกที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่การ rebound ในแนวโน้มขาลง ถ้าอยากให้ราคาน้ำมันกลับตัว เป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนเนี่ย นักลงทุนจะต้องเห็นว่าเขาลงมาย่อตัวนะครับ แล้วก็สามารถกลับตัว ไปได้ใหม่ โดยที่ไม่ทำต่ำกว่า สี่สิบสอง เหรียญต่อบาร์เรล นั่นจะ เป็นการยืนยันว่าราคาน้ำมัน สามารถกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นกันได้อีกรอบหนึ่ง ทำไมผมเอาราคาน้ำมันมาเป็นตัวดูภาพรวมตลาดไปด้วย เพราะว่า กลุ่มอุตสาหกรรมที่อิงกับราคาน้ำมันก็คือกลุ่มพลังงาน ซึ่งเป็น หุ้นที่มี Market Cap เยอะที่สุดในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ดังนั้นการดูราคาน้ำมันเนี่ยก็จึงมีส่วนสำคัญนะครับ แปลว่าเฮ้ยถ้าราคาน้ำมัน ลดลงเนี่ยภาพรวมตลาดในหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะดูไม่ดี นะครับ อันนี้ก็เป็น สองปัจจัยที่ผมจะใช้ ดูทุกๆวันหรือทุกๆอาทิตย์นะครับ ภาพรวมตลาดนะตอนนี้ เซ็ตนะครับในภาพ week เนี่ยก็ยังเป็น sideway นะ ยังเป็น sideway อยู่ ถ้านักลงทุนจะทำการเก็งกำไรเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ประมาณว่าขึ้นขายลงซื้อ หรือว่าใช้กลยุทธ์คาดการจุดกลับตัวนะครับ กลยุทธ์ของการใส่การลงทุนแบบ sideway ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เล่นรอบเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงกันไปก่อน เพราะว่า ตอนนี้เซตในภาพรายวันเนี่ยเขาทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ low ต่ำมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่เลยที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันเนี้ยนักลงทุนก็ต้องหลีกเลี่ยงกับภาพรวมตลาดไปก่อนการลงทุนกับภาพรวมตลาด หุ้นที่ มี Market Cap ใหญ่หรือว่าหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ย เราจะลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนได้ไม่คุ้มความเสี่ยงที่เข้าไปลงทุน ผมก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยง ที่ผมเขียนไว้เสมอนะครับว่าตอนนี้ให้เราเก็งกำไรในสัดส่วนที่น้อย แล้วก็สิ่งที่เราขายไปแล้วเนี่ยก็ค่อยๆรอซื้อกลับตามแนวรับที่มีนัยสำคัญ อย่างเช่นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรือพันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ ห้า ห้าห้าแปด ที่ผมตีเส้นเอาไว้ ซึ่งเป็น แนว sideway เดิมตรงนี้ แต่ถ้าหลุด หนึ่งห้าห้าแปด ตรงนี้ลงไปได้เนี่ยก็อาจจะกลับมาทดสอบ low เดิมที่ หนึ่งพัน ห้าสี่สิบ โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เซตของผมดูทั้งภาพ week และภาพ day แปลว่าภาพ week ตอนนี้ก็เริ่มกลับตัวโค้งลงเป็น A shape แล้วภาพ day เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ เราก็ยังต้องหลีกเลี่ยงในการลงทุนนะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้ เอส ห้าสิบ ไอ เอฟ underscore con ซึ่งเอาทุกๆซีรีส์เนี่ยมาต่อกันนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ ในภาพ Day นะ ในภาพรายวัน ก็คือไม่ทำ High ใหม่แล้วก็ทำ Low ใหม่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่อยู่ฝั่ง long เนี่ยก็จะเสียเปรียบ เห็นไหมมันก็สอดคล้องกับข้อมูลการซื้อขายในตลาด Index Future ของต่างชาตินั่นเองนะครับ ส่วนในภาพราย หกสิบ นาที ตอนนี้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยก็พยายามยืนอยู่ที่ประมาณ เก้าแปดห้า ให้ได้นะครับ ถ้ายังไม่หลุด เก้าแปดห้า เนี่ย เราก็ยังเชื่อว่าตอนนี้เขาน่าจะเริ่มหยุดลงในระยะสั้น นักลงทุนสามารถเก็งกำไรในระยะสั้นตรงนี้ได้ แล้วไปทดสอบที่ไหน ไปทดสอบที่ เก้าเก้าศูนย์ โดยประมาณ มีแกลบอยู่ประมาณ สองจุดห้า จุดนะ นักลงทุนก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ภาพใหญ่มันยังไม่ดีนะครับ ข้อมูลของ Volume Analysis ที่ผมเพิ่งสอนนักลงทุนไปเนี่ย ก็ต้นทุนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าเก้าศูนย์ แต่นักลงทุนจะเห็นตรงนี้ครับว่า accumulate ตรงเนี้ย buy กับ sell เนี่ยมันมี sell ในสัดส่วนที่เยอะกว่า buy นะครับ แปลว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ราคาส่วนใหญ่เนี่ยเขา short กันอยู่นะ เขา short กันอยู่ ดังนั้นผมถึงบอกครับว่าอยู่ฝั่ง short เนี่ยจะได้เปรียบกับฝั่ง long นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมตลาดไม่ว่าจะเป็นเซตหรือเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future ซึ่งนักลงทุนสามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจในหุ้นรายตัวได้ ซึ่งหุ้นรายตัวสำหรับเก็งกำไรนะ ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวที่ผมเอามาให้ดู จากการผ่านการสแกนในเรื่องของหุ้นตัวนั้นมี volume เข้า แล้วก็หุ้นตัวนั้นกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้น มี ห้า ตัวอะไรบ้าง ดังนี้นะ มี พี เอ็ม Platinum นะครับ Coal นะ แล้วก็ Sesco นะครับ แล้วก็ Abico Hightech เอ เอช นี่ก็ยังหุ้นพวกนี้ก็ยัง คงขึ้นสวนตลาดอยู่ นักลงทุนก็หาจังหวะเข้าเก็งกำไรได้ มีจุด stop loss ที่แน่นอนก็สามารถเข้าเก็งกำไร ระยะสั้นได้ แต่ว่าอย่าลืมครับภาพรวมตลาดไม่ดี เราต้องเก็งกำไรในสัดส่วนที่น้อยนั่นเองนะครับ ข้อมูลต่อไปที่น่าสนใจก็คือ ข้อมูลการซื้อขายของกองทุน เอ็น วี ดี อาร์ ซึ่งข้อมูลตัวนี้ผมใช้ฟังก์ชัน Accumulate เอ็น วี ดี อาร์ Ranking นะครับ มาดูว่า ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกองทุน เอ็น วี ดี อาร์ มีการซื้อหรือขาย ตัวไหนเยอะนะครับ แต่ถ้านักลงทุนใช้งานฟังก์ชัน เอ็น วี ดี อาร์ Accumulate Ranking ผ่านโปรแกรม eFin Stock Pickup โดยใช้โปรแกรมฟรีผ่านโบรกนะครับ นักลงทุนสามารถดูย้อนหลังได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น แต่ไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่ผมบอกเสมอว่าผมจะเอาข้อมูลเหล่านี้ย้อนหลังในรอบ ห้า วันมาให้พวกเราได้ดูกัน ซึ่ง จากข้อมูล เอ็น วี ดี อาร์ Accumulate Ranking เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า กองทุน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยซื้อ เอ โอ ที กับซื้อ K-Bank ในสัดส่วนที่เยอะที่สุดนะครับ ก็คือหลัก หนึ่งพัน ล้านบาท รองลงมาก็เป็นปตท เอส ซี บี แล้วก็ Advance แล้วก็มี บี บี แอล พี ที จี ซี เป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ นักลงทุนกองทุน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเขากลับมาซื้อหุ้นกลุ่มแบงก์กับกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผม บอกนักลงทุนไปแล้วครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราควรจะ สวิตช์ การลงทุนเนี่ยไปอยู่ในหุ้นกลุ่มแบงก์กับกลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มพวก เอ่อ domestic play ซะเยอะนะครับ กลุ่มพลังงานเราคงหลีกเลี่ยงกันอยู่นะครับ ส่วน หุ้นที่ เอ็น วี ดี อาร์ ขายสุทธิเยอะที่สุดในรอบ ห้า วันก็มี เอส ซี ซี มี ซี พี เอฟ มี InTouch ที แคป แล้วก็มาลีเป็นต้นนะครับ นักลงทุนก็ไปหา จังหวะดูว่าเฮ้ยเรามีหุ้นเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็รอซื้อ ถ้ามีเราก็อาจจะต้องรอขายไปตามพวก เอ็น วี ดี อาร์ ที่เขาขายนะครับ สำหรับ เอ็น วี ดี อาร์ Ranking เนี่ยเขาดูเพียงแค่มูลค่าการซื้อสะสมนะครับ มูลค่าการซื้อสะสมว่าเขาซื้อสะสมหรือขายสะสมมากน้อยแค่ไหน แต่เขาไม่ได้บอกว่าหุ้นตัวนั้นกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง นักลงทุนจะต้องไปเช็คกราฟอีกที เพราะหุ้นบางตัวอย่างเช่น จี ซี เนี่ยเขาซื้อสะสมมาต่อเนื่องยาวนานก็จริงนะ แต่หุ้นตัวนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ ผมพูดเสมอครับว่า คนที่มีเงินเยอะเขาอาจจะต้องใช้เวลาสะสมยาวนาน แล้วก็เวลาเขาซื้อยิ่งเขาซื้อแล้วหุ้นปรับราคาปรับตัวลดลง ต้นทุนเฉลี่ยเขาก็ลดลงไปด้วย ดังนั้นเรายังไม่ต้องรีบซื้อ เพราะเราอาจจะยังไม่มีเงินเยอะเหมือนกับเขา ให้เขาซื้อให้เสร็จก่อน แล้วหุ้นตัวนั้นกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกรอบ เราถึงจะเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ Accumulate เอ็น วี ดี อาร์ Ranking ซึ่งนักลงทุนสามารถดูได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหุ้นที่ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยซื้อสุทธิเยอะในรอบระยะเวลาหนึ่งๆที่ผมเห็นว่าเขาซื้อสุทธิแบบเยอะแล้วน่าสนใจ ก็จะมีอยู่สี่ตัวไม่ว่าจะเป็น เอราวัณ เจ เอ็ม ที นะครับ การบินไทย แล้วก็ ทาแพ็ค นะครับ อันเนี้ยหุ้นเหล่านี้ก็อาจจะยัง เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยก็อาจจะเพิ่งเริ่มกลับเข้ามาซื้อแล้วหุ้นตัวนั้นอาจจะยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนักลงทุนก็สามารถเข้าเก็งกำไรได้นะครับ หรือบางตัวเนี่ยเขาซื้อในสัดส่วนที่เยอะก็จริงแต่ราคายังปรับตัวลดลง เราก็เก็บไว้ใน watch list ก่อนก็ได้ นี่ก็เป็นภาพรวมสถานการณ์ของหุ้นประจำสัปดาห์นะครับ หรือ SETIndex ประจำสัปดาห์ในรอบ ห้า วันทำการที่ผ่านมา นักลงทุนก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจไปวางกลยุทธ์ต่างๆได้ อย่างที่ผมบอกครับ ตอนนี้ถ้าภาพรวมตลาดยังไม่ดีเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้นักลงทุนหลีกเลี่ยงการลงทุนนะครับ คนที่ขายไปแล้วเนี่ยก็แค่รอซื้อกลับหรือว่าถือเงินสดรอว่าเมื่อไหร่หุ้นหรือภาพรวมตลาดเนี่ยกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือถ้านักลงทุนอยากเก็งกำไรก็ขอให้เก็งกำไรในสัดส่วนที่น้อยลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีโอกาสผิดมากกว่าถูก เพราะว่าในเมื่อภาพรวมมันลงหุ้นหลายๆตัวในตลาดเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวลดลงมากกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น หวังว่าการวิเคราะห์ของผมเนี่ยจะช่วยในการตัดสินใจของนักลงทุนได้ดีมากขึ้นมองตลาดได้ดีมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานสถานการณ์ภาพรวมตลาดแต่เพียงเท่านี้แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ